สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TingTales นะคะ และวันนี้คุณอยู่กับ London Calling ค่ะ ก็วันนี้เป็นคลิปแรกเลยนะคะของ Channel TingTales แล้วก็เป็นคลิปแรกของ London Calling ด้วย ก็เดี๋ยวขอเล่า background สั้นๆก่อนนะว่าทำไมอยู่ดีมาทำ Channel นี้ ส่วนตัวถิงอะค่ะถิงได้ย้ายมาอยู่ที่ลอนดอนได้ประมาณปีครึ่งละตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสอง เนาะแล้วก็ได้ประสบพบเจอหลาย ๆ เหตุการณ์เลย <laughs> ในชีวิตที่รู้สึกว่าทำไมเราไม่ออกมานั่งเมาท์มอยหรือว่ามานั่งมาแชร์ประสบการณ์เล่าเรื่องต่างๆ ให้ทุกคนฟังเนาะเพื่ออาจจะเป็น guideline หรือว่าเป็น information ให้กับคนที่กำลังมองว่าเฮ้ยเราจะย้ายมาลอนดอนดีไหมย้ายมาอังกฤษดีไหมหรือแล้วก็เอาไปสามารถเอาไป compare กับประเทศอื่นๆได้เหมือนกันว่าเฮ้ยมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไง อย่างข้อแรกอะค่ะที่หลายๆ คนอาจจะ มีเป็นหนึ่งปัจจัยในการเลือกย้ายประเทศเนาะก็คือเรื่องของสภาพอากาศแล้วก็เรื่องมลภาวะเนาะอย่างที่ลอนดอนนะคะหลายๆ คนก็ถามว่าอากาศมันแย่จริงไหมนะส่วนตัวคิดว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะเพราะว่ามันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะอย่างข้อเสียมันก็มีความเป็นไบโพล่าในบางวันเนาะที่เราสามารถพบเจอฝนร้อนลมหนาวอะค่ะได้ภายในวันเดียวเลยอาจจะเดาการแต่งตัวยากนิดนึงทำให้แบบเฮ้ยคิดว่าวันนี้ต้องพกร่มไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าโดยส่วนมากค่ะจะ cloudy แล้วก็มีเมฆเยอะอะไรประมาณนี้ค่ะอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ทำให้คนที่เนี่ยค่ะใช้ชีวิตตามแสงแดดเนาะพอแดดมาก็ออกไปใช้ชีวิตกันนอกบ้านตาม park มีปาร์ตี้ปิ้งบาร์บีคิวกันแล้วพอแดดหุบหรือว่าพออากาศมันเริ่มเย็นขึ้นนะคะก็จะ isolate ตัวเองอยู่ในบ้านซะส่วนใหญ่นะคะ อย่างสิ่งที่ทำให้ถิง happy เลยที่นี่ก็คือการที่มันมีสี่ฤดูเนาะ มีตั้งแต่ winter spring summer แล้วก็ autumn เนี่ยมันทำให้เราได้เห็น natural cycle หรือว่า season change เปลี่ยนไปตามฤดูกาลมันทำให้เรารู้สึกแบบ happy อ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยธรรมชาติมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเอ่อเวลามันก็ผ่านไปไว อย่างฤดูแรกก็ winter นะคะ winter จะเริ่มตั้งแต่ ปลายปลาย November จนถึง March เลยอากาศต่ำสุดก็อยู่ที่ประมาณลบสามที่ลอนดอนจะหิมะจะไม่ค่อยตกนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีความหงอยหน่อยเพราะว่าพระอาทิตย์จะตกไวอยู่ที่ตั้งแต่แบบประมาณบ่ายสามเลย ออกจากบ้านไปทำงานก็คือฟ้ามืดกลับบ้านฟ้าก็มืดแล้วอะไรเงี้ยค่ะอาจจะงงๆหน่อยว่าเอ๊ะเราต้องอาบน้ำนอนเลยไหมหรือว่ายังยังต้องกินข้าวก่อนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันจะทำให้เรารู้สึกว่ามัน กลางวันมันสั้นมากๆเลย กลางคืนมันยาวมากๆเลย เราอาจจะทำตัวไม่ถูกในช่วงแรกๆอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งใครที่จะมาในช่วง winter อะไรอย่างเงี้ยมาเที่ยวเนาะก็ไม่ค่อยแนะนำโดยเฉพาะช่วง January หรือว่าช่วงมกราคมอะค่ะ เพราะว่ามันก็จะแบบทำให้เวลาได้ออกไปเที่ยวอะค่ะน้อยลงเนาะ ถัดมาอย่าง Spring นะคะ Spring อากาศก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบเจ็ด องศา มันจะเริ่มตั้งแต่ช่วง March จนถึง May เนาะแล้วก็พระอาทิตย์อะค่ะจะขยับมาตกประมาณ ห้าหกโมง ซึ่งก็ใช้ชีวิตปกติแหละ คนเริ่มออกมาใช้ชีวิต แล้วก็การแต่งตัวเริ่มมีสีสันมากขึ้น เริ่มแฟชั่นเข้ามามากขึ้นนะคะ แล้วก็มีดอกไม้ที่ผลิบานเต็มเมืองเลย ถ้าเกิดใครอยากจะมาเที่ยวที่ลอนดอนนะคะ ก็แนะนำให้มาช่วงนี้เลย เพราะว่ามันจะสวยมากๆเลย เดินไปที่ไหนก็มีแต่ดอกไม้เนาะ แล้วก็มันมันทำให้มีความรู้สึกแบบโอ้ยสดชื่นร่าเริงไปหมดเลยนะคะ ถัดมาก็คือช่วงซัมเมอร์นะคะซัมเมอร์ค่ะมันก็จะเริ่มตั้งแต่เดือน June จนถึง August เนาะมิถุนาถึงสิงหาอากาศมันก็จะอยู่ที่ประมาณแบบ เจ็ด จนถึงแบบ ยี่สิบแปด ในเวลาปกติเนาะอย่างบางปีมันก็มี heat wave heat wave เนี่ยมันทำให้อากาศพุ่งสูงไปจนถึงเกือบเกือบสี่สิบ องศา แล้วที่นี่มันร้อนแห้งอะค่ะ แสบผิวไปหมดเอาจริงๆ แล้วก็ความบ้งที่สุดของช่วงฤดูร้อนก็คือบ้านส่วนมากที่นี่ไม่มีแอร์นะคะจะมันจะมีแบบถ้าเกิดว่าไปตามตึกแบบศูนย์การค้าหรือว่าออฟฟิศอะไรเงี้ยมันมีแอร์อยู่แล้วแหละรวมถึงตึกที่เป็นแบบเพิ่งสร้างใหม่ new building ทั้งหลายที่เป็นตึกสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นอ่ะน่าจะมีแอร์กันอยู่แล้ว แต่ว่าบ้านส่วนมากอย่างบ้านถิงเองเงี้ยไม่มีแอร์เนาะก็จะลำบากนิดนึงในช่วงซัมเมอร์แต่ว่าความสดใสร่าเริงของช่วงซัมเมอร์ค่ะก็คือคนจะออกไปใช้ชีวิตนอกบ้านกันซะเยอะเพราะว่าเวลาช่วงกลางวันนะคะมันยาวพระอาทิตย์ตกอยู่ที่ประมาณแบบ late สุดเลยนะประมาณสี่ทุ่มอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะเห็นคนตาม park เยอะมี festival หรือว่ามีเอ่ออีเวนต์นะคะข้างนอกอ่ะจะเยอะมากแล้วก็รวมถึงแบบ เอ่อเป็นหน้าบาร์บีคิว season เนาะอย่างบ้านหลายๆคนอย่างแบบ เอ่อเพื่อนถิงเนี้ยก็จะมีจัดบาร์บีคิวปาร์ตี้แล้วก็ไปจอยๆอะไรเงี้ยค่ะที่บ้านก็ happy ในช่วงซัมเมอร์อยู่เหมือนกันค่ะ ก็ฤดูที่ สี่ ก็เป็น autumn นะคะ autumn เนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่ September จนถึง November ประมาณนี้เนาะอากาศก็เริ่มกลับมาเย็นสบายนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณแบบ เจ็ดถึงสิบเจ็ด องศาประมาณนี้คล้ายๆกับช่วงสปริงแต่ว่ามันจะเป็นช่วงที่ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีเนาะก็สวยอยู่เหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดมาเที่ยวช่วงนี้ก็ก็แนะนำเหมือนกันเพราะว่าอากาศมันก็จะเริ่มเย็นๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวช่วงแบบเอ่อ November เนี่ยมันก็จะมีพวกอีเวนต์คริสต์มาสที่เขาเริ่มจัดกันแล้วตั้งแต่หนึ่ง November เลย อันเนี้ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่แนะนำให้มา อย่ามา ยี่สิบห้าเอ่อ December นะคะ เพราะว่ามันปิดแล้วก็ที่ลอนดอนเนี่ยมันเงียบเหงามากๆเลย เพราะไม่มีอะไรเปิดเลย ไม่มีactivity อะไรให้ทำแล้วก็ไม่ได้มีคริสต์มาสเพราะว่าหลายๆ คนกลับบ้านไปฉลองคริสต์มาสกันที่บ้านสำหรับเรื่องที่สองนะคะที่เอ่อน่าจะมาเป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งหลักๆ เลยก็คือเรื่อง cost of living cost of living ที่นี่ถิงบอกเลยว่าค่อนข้างสูงนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดใครจะย้ายมาค่ะ แล้วก็ อยากรู้สึกว่าเงินเดือน rate ไหนที่จะทำให้การใช้ชีวิตมัน comfortable มากที่สุดก็คือสำหรับตัวถิงเองนะถิงรู้สึกว่าประมาณ ห้าหมื่น พาวต่อปี เพราะว่าเงินเดือนที่นี่เขาให้ rate เป็นต่อปีนะคะ ห้าหมื่น พาวต่อปีน่าจะใช้ชีวิต comfortable ค่อนข้างโอเคเลยแหละ เพราะว่าเราสามารถอยู่เองได้ไม่ต้องไปแชร์แฟลตกับใครนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าค่าใช้จ่ายที่เนี่ยมันค่อนข้างสูง โดยเฉพาะค่าเช่า ค่าเช่าบ้านเนี่ยเป็นปัจจัยหลักเลย ซึ่ง average ของคนที่เนี่ยค่ะ ในการจ่ายค่าเช่าบ้านอ่ะมัน take จากเงินเดือนไปประมาณอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย คือคือถือว่าค่อนข้างเยอะเลยแหละระดับหนึ่ง เพราะว่าตั้งแต่หลังโควิดมาค่ะ แล้วก็เรื่องมันก็มีเหตุการณ์หลาย ๆ เหตุการณ์เนาะที่ทำให้มันเกิด inflation ขึ้นในยุโรปเอ่อมันสูงเป็นประวัติการณ์เลยตั้งแต่เกิดตั้งแต่เคยมีมาตั้งแต่หลังสงครามสมัยนู้นนะคะ มันเลยทำให้หลาย ๆ อย่างมันแพงมาก แล้วก็อย่างลอนดอนเนี่ยค่ะ ค่าเช่าอะค่ะ มันสูงอยู่แล้วแหละ ถ้าเกิดเทียบกับเมืองอื่น ๆ ดังนั้น ถ้าเกิดว่าใครจะย้ายมาก็แนะนำเป็น rate ประมาณนี้นะคะ กับการที่จะใช้ต่อรองหรืออะไร เพราะว่าถ้าเกิดอยากอยู่คนเดียวมีพื้นที่สามารถออกไป eat out ได้ แล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้ comfortable เนี่ยค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำหรับเรื่องที่ สาม นะคะ ก็เป็นเรื่อง culture เนาะ culture ที่ลอนดอนเนี่ยค่ะ จะบอกว่ามัน diverse ค่อนข้างมากเลย เพราะว่ามันก็มีหลาย ๆ ประเทศที่ย้ายมาอยู่ลอนดอนเนาะ ลอนดอนเป็นหัวเมืองใหญ่ในทวีปยุโรปเอ่อแล้วก็เป็น headquarter ของหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็เลยทำให้ที่เนี่ยมันค่อนข้าง diverse มาก ๆ มีทั้งคน Indian คนปากี คน Turkish หรือว่าคนจีน คนไทยเนี่ยก็อยู่อาศัยอยู่ร่วมกันกับคน British ซะส่วนใหญ่นะคะ ก็เลยทำให้การใช้ชีวิตที่เนี่ยอาจจะง่ายนิดนึง เพราะว่ามันก็ส่วนมากก็เป็น expat แหละที่ย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็ในเรื่องของ art เรื่องของ museum cultural ต่างๆค่ะที่ลอนดอนหลายๆ คนก็น่าจะทราบเนาะว่ามันค่อนข้างแบบเอ่อ preserve หรือว่ารักษาไว้ค่อนข้างดี แล้วก็มีแหล่งการเรียนรู้หรือว่า park ที่ให้เราอะค่ะไปได้ public space อื่น ๆ ที่ให้เราอะไปไป spend time หรือว่าไปอยู่ตรงนั้นนะคะได้ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน ก็เลยทำให้ที่ culture ที่ลอนดอนเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะคะ กับการใช้ชีวิตอยู่ เรื่องที่ สี่ นะคะที่น่าจะเป็นปัจจัยหลักๆ ก็คือเรื่อง healthcare นะคะ healthcare ที่นี่จะมี สอง แบบนะคะ แบบแรกก็คือ private healthcare ก็คือว่าง่ายๆก็คือโรงพยาบาลเอกชนที่เราจ่ายเงินซื้อเวลาแหละ แล้วก็จ่ายเงินค่าคุณหมอเนาะ อีกแบบหนึ่งก็คือ เอ็น เอช เอส ที่เราเสียภาษีแล้วก็รัฐเนี่ยมีการ support ในเรื่องนี้นะคะ ก็คือหาหมอฟรีนะคะ ก็คือ เอ็น เอช เอส เนี่ยย่อมาจาก National Health Service นะคะ ก็คือหลักๆเลยอะค่ะ วิธีการที่หาคุณหมอที่นี่ก็ค่อนข้าง ไม่ยากง่ายแหละคือแต่ว่าเราจะไม่สามารถเดินเข้าไปดุ่มๆหาคุณหมอได้เลยนะ เราต้องมีการระบบจอง จี พี หรือว่า General Practitioner นะคะ ก็คือคุณหมออายุรกรรมเนาะเราเรียกอย่างนี้ดีกว่า ก็คือเราพอจองเข้าไปในระบบเนี่ยเราก็จะได้วันนัดเข้ามาได้วันนัดเสร็จปุ๊บเราก็สามารถเข้าไปหาคุณหมอได้ แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องเสียก็คือเสียแค่ค่ายาที่เวลาคุณหมอ prescribe ให้นะคะ เราก็ไปตามบูธไปตามร้านขายยาใกล้บ้านเนี้ยค่ะเราก็จ่ายเงินซึ่ง การจ่ายเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาประเภทไหนค่ะ เราเสีย rate เดียวเท่ากันหมดก็คือประมาณเก้าพาวนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะมันก็จะเป็น service ที่เราสามารถหาคุณหมอได้เราเวลาเราเจ็บป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมี healthcare ที่รองรับในเรื่องนี้นะคะ ค่ะในเรื่องถัดมานะคะก็คือเรื่องของ transportation หรือว่าการเดินทางการคมนาคมนะคะ อย่างในที่ลอนดอนเนี่ยต้องบอกว่าง่ายมากๆเนาะเพราะว่าเขามีหลายๆ service เลยไม่ว่าจะเป็น Tube Underground Overground หรือว่า Bus นะคะ อันเนี้ยก็จะเป็น service หลักๆ ที่ให้บริการในลอนดอนนะคะ ก็คือสามารถเดินทางไปไหนค่อนข้างสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดจะเดินออกเอ่อเดินทางออกนอกเมืองหรือว่าไปต่างจังหวัดเนี่ยมันก็จะมี train เอ่อ national train นะคะ support ด้วยเหมือนกัน แล้วก็อย่าง อย่างที่ลอนดอนมันค่อนข้างเป็น walkable หรือว่าเป็นประเทศเป็นเอ่อเป็นเมืองที่สามารถเดินได้ค่อนข้างง่ายๆเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบ pedestrian ทางเดินเท้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถเดินได้เรามี Google Map เราจะเดินไปไหนอย่างไรตั้งแต่หญิงถิงย้ายมาอยู่เนี่ยก็คือ เดินบ่อยมาก คือถ้าเกิดว่าเปิดใน map ปุ๊บเห็นว่ามัน สามสิบ นาทีอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเดินละ เพราะว่ามันก็จะไวกว่ากับการที่แบบเราต้องมานั่งเอ่อลงรถต่อ tube อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่ลอนดอน offer ให้เราได้ด้วยเหมือนกันในแง่ของการเดินทางที่ค่อนข้างง่ายแล้วก็สะดวกนะคะ ถัดมานะคะเรื่องของ safety safety ที่เนี่ยค่ะมันก็จะมันก็มันก็ค่อนข้าง safe มากๆระดับหนึ่งเนาะในส่วนตัวความรู้สึกถิงตั้งแต่อยู่มาค่ะ ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรร้ายๆนะคะ แต่ว่าก็มีเพื่อนถิงเหมือนกันที่แบบเออเจอ เจอแบบโจรขโมยของหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นเหตุการณ์ร้ายแรงมาก แต่ว่าที่แบบเห็นข่าวอยู่บ่อยๆนะคะ ก็มันก็จะมีเรื่องของ scam เรื่องของ knife crime เรื่องของแบบอยู่ดีก็มีข่าวคนโดนแทงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามอีเวนต์ตามถนนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง เราก็ต้อง save ตัวเองระดับหนึ่งไม่ไปที่เปลี่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งด้านมืดของลอนดอนเนาะ อย่างเรื่องของ scam เนี้ยถิงก็เคยโดนมาตั้งแต่ย้ายมาใหม่ๆ เดี๋ยวเรามาเล่ากันในคลิปหน้านะว่าเอ่อ scam ในรูปแบบไหนบ้าง แล้วก็เราเสียเงินไปเท่าไหร่กับสิ่งที่โดนนะคะ แล้วก็อีก point หนึ่งของเรื่อง safety ก็จะเรื่องของ homeless นะคะ homeless เราจะเห็นที่ลอนดอนเนี่ยเประปรายบนถนนเหมือนกันค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเขาไม่ได้มาทำอะไรเรา นอกจากแบบขอเงินหรือว่าขออาหารอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งของลอนดอนนะคะ เรื่อง safety นะคะ แต่ว่าส่วนมากแหละ แต่ว่าแบบทั่วไปเนี่ยแหละ ถิงก็รู้สึกว่ามันก็ยัง safe นะ มันไม่ได้รู้สึกว่าน่ากลัวหรือว่าแบบอุ๊ย เราต้องระวังตัวอยู่ตลอดเวลาอะไรขนาดนั้นนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆกับการย้ายประเทศก็คือเรื่องของการขอวีซ่านะคะ อย่างที่อย่างส่วนตัวถิงถิงมาด้วย Skill Worker Visa เป็นพนักงานออฟฟิศนะคะ ก็คือเอ่อมันก็มี process ของมันแหละในการขอที่จะต้องแบบหลายขั้นตอนนิดนึงเนาะกับการที่จะย้ายมานะคะ แล้วก็มันแต่ว่านอกเหนือจาก Skill Worker Visa ค่ะ มันก็ยังมีวีซ่าอื่นๆ อีกมากมายที่เราสามารถ apply ได้นะคะ ซึ่งเราสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ได้เลยเนาะคะเดี๋ยวถิงขึ้นไว้ให้ว่าเว็บไซต์อะไรนะคะ แล้วก็เข้าไปดูได้เลยว่าเราน่าจะตรงกับ criteria ของวีซ่าอันไหนได้บ้างที่เราสามารถ apply ได้ อันนี้ก็จะเป็นอีก point หนึ่งนะคะที่เราสามารถหาข้อมูลได้เพิ่มเติมค่ะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายเลยนะคะที่ควรรู้ก่อนที่จะย้ายมาก็คือเรื่องของ job opportunity เนาะแล้วก็เรื่อง income tax หรือภาษีที่เราต้องเสียให้กับทางอังกฤษเนี่ยมันอยู่ที่band เท่าไหร่บ้างนะคะ อย่างที่อังกฤษเนี่ยมันจะเสียตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์จนถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือคนที่มีรายได้ต่ำกว่า หมื่นสองพัน พาวด์ต่อปี ก็ไม่ต้องเสียภาษีเนาะแล้วก็คนที่มีรายได้ตั้งแต่ หมื่นสองพัน พาวด์ต่อปีจนถึง ห้า ประมาณ ห้าหมื่น พาวด์ต่อปีเนี่ยก็เสียอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าเกิดว่าได้รับรายได้ค่ะต่อปีอยู่ที่เกิน ห้าหมื่น พาวด์ต่อปีก็คือจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตามลำดับนะคะ ในส่วนของ job opportunity ที่เนี่ยถิงมองว่ามันค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถึงแม้การแข่งขันจะค่อนข้างสูง เพราะว่าเราต้องแข่งกับคน local ด้วยที่เขาไม่ต้องมีการสปอนเซอร์วีซ่าต่างๆแต่ว่า job opportunity ที่เนี่ยถิงว่ามันก็ยังมีอีกมากมายนะคะ เพราะว่า headquarter ของหลาย ๆ บริษัทเนี่ยก็อยู่ที่ลอนดอนเหมือนกัน มันก็เลยทำให้จริง ๆ แล้วอ่ะถิงมองว่าถ้าเกิดเรามี ability หรือว่ามี experience มากพอในการที่ apply อย่างเงี้ย อย่างตัวถิงอะค่ะ ถิงมาด้วยการ relocate จากบริษัทเก่าที่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่บริษัทที่ลอนดอนเอ่อถ้าเกิดว่าหลาย ๆ คนทำงานในบริษัทที่เป็น global company แล้วก็มี opportunity ในการที่จะ relocate ไปประเทศต่างๆ ได้อะไรเงี้ย ถิงก็แนะนำให้ลองคุยกับทาง เอช อาร์ หรือว่าคุยกับทางทีมดูว่า เอ้ย มันมี opportunity ตรงนี้ที่เราสามารถ apply ได้ไหมนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดนอกเหนือจากงานออฟฟิศหรืออื่นๆ ถิง มันก็จะมีหลาย ๆ เว็บไซต์ที่เขามาลงงานกันไว้กำลังหาคนหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตรงเนี้ยค่ะ มันก็มันก็ยังมีอีกมากมายที่สามารถ explore ได้นะคะ เดี๋ยวถิงขึ้นเว็บ list เว็บไว้ให้ว่ามันมีเว็บไหนบ้างที่นี่ในการหางานเนาะ เผื่อหลาย ๆ คนอยากจะเข้ามาดูเข้ามา apply หางาน แล้วก็อีกเว็บหนึ่งที่ถิงแนะนำเลยค่อนข้างสำคัญเลยคือโปรไฟล์บน LinkedIn ของเรานะคะ คือ LinkedIn เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มที่ทั้ง Headhunter แล้วก็ Recruiter หลายๆ คนนะคะเขาอยู่ในนั้นแล้วเขาก็มองหาคนที่มีโปรไฟล์ที่มันจะ match กับ job description หรือว่างานที่เขากำลังมองหาเนี่ยอยู่หรือเปล่า ซึ่ง LinkedIn เนี่ยมันก็จะเป็นอีก tool หนึ่งหรือว่าอีกอีกเว็บไซต์หนึ่งที่เราสามารถเอาตัวเราอะค่ะเข้าไปหางานหรือว่าเข้าไปอยู่ตรงนั้นเพื่อให้ Headhunter หรือ Recruiter ต่างๆ ค่ะเห็นได้ ค่ะแล้วนี่ก็คือทั้งหมดของสิ่งที่ควรรู้ก่อนตัดสินใจย้ายประเทศนะคะ หลักๆมันก็จะเกี่ยวกับลอนดอนประเทศอังกฤษเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วค่ะ อันนี้มันสามารถเป็นไอเดียคร่าวๆได้เนาะสำหรับใครที่กำลังมองประเทศอื่นๆอยู่เหมือนกันว่ามันควรมีปัจจัยอะไรบ้างในการที่เอามาใช้ consider ในการย้ายนะคะ แล้วก็ในโอกาสหน้าจริงๆ ถิงยังมีอีกหลายเรื่องราวเลยที่อยากมาเล่าให้ฟังเนาะจากประสบการณ์ที่พบเจอมาไม่ว่าจะทั้งเรื่อง scam เรื่อง culture shock แล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตที่นี่นะคะ ก็คือก็ถ้าเกิดใครชอบก็รบกวนติดตามกด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็พบเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บาย.